สวัสดีจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ มีเวลาทำคลิปนะ ก็เลย เก็บภาพบรรยากาศนะ ในวันที่ หลังจากหิมะตกที่ฝรั่งเศสนะ ซึ่งปีหนึ่งก็เราเห็นแค่ครั้งเดียวเองนะคะ เมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาค่ะ เราอยากจะแบ่งปันเรื่องราวนะคะ ว่า ชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่นะ ที่ฝรั่งเศสเป็นยังไงบ้างนะ บ้านที่เราอยู่ก็ประมาณนี้นะ บรรยากาศถนนหนทางนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวค่ะ แต่ปีนี้เราไม่เห็น ช่วงหิมะตกนะ เพราะว่าหิมะจะตกช่วงกลางคืนค่ะ เราจะเห็นแค่แบบเออตื่นตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็จะเจอแบบขาวโพลน เต็มหลังคานะ ท้องถนนก็ประมาณนี้ค่ะ ชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไปนะคะ เรายังคงต้องทำงานค่ะ เราใช้บริการ รถเมล์สาธารณะนะ เป็นรถประจำเมืองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะ เป็นวันที่ การเดินทางอาจจะค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะว่ารถเมล์ไม่มีนะ รถเมล์ก็ไม่ได้มีทุกสาย ไม่ได้มี ทุกป้ายนะ เราจำเป็นต้องเดินทางด้วยรถเมล์สายอื่นนะคะ ที่สามารถ ลงใกล้ๆกับที่ทำงานนะ ก็เดิน เดินต่อไปอีกประมาณ ห้านาที สิบนาทีนะคะ ถึงที่ทำงานค่ะ ดีที่งานของเรานะ เป็นงานแม่บ้านโรงแรมนะ ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ ก็ ไปถึงกี่โมงก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้แบบทำงานให้เสร็จนะ เรียบร้อยตามที่เขากำหนดเท่านั้นเองค่ะ บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบเหงานิดนึงนะคะ เพราะว่าคนอาจจะออกไปทำงาน ไม่ค่อยได้กันนะคะ ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เราก็ทำงานประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ เรามีความสุขกับการทำงานนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทำงานไม่เยอะมากนะคะ ก็อย่างน้อยเราก็มีรายได้นะ ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆ เราก็สามารถจะซื้อของช้อปปิ้งตามที่เราต้องการได้นะ โดยไม่รบกวนคุณพ่อบ้านค่ะ ก็แนะนำสาวๆนะ ถ้ามีงานก็ดีกว่าไม่มีค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เรานำภาพบรรยากาศมาแบ่งปันเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในต่างแดนค่ะ เก็บภาพบรรยากาศในวันที่หมอกลงจัดมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะถนนหนทางก็ประมาณนี้จะค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะ เมืองที่เราอยู่ก็อาจจะไม่ได้คึกคึกครื้นคึกคักมากมายนะ คนส่วนใหญ่เขาก็ จะมีรถรถส่วนตัวนะแต่ว่าเราไม่มีใบขับขี่นะเราก็เลยต้องเดินทางโดยรถเมล์ประจำทางของเมืองค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ